أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد.
สวัสดีผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกันกับคุณครูกวางอีกแล้วนะคะ กับวิชาพัฒนาอัจฉริยะ Qs ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับวิธีการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในสังคมค่ะ และสังคมของเด็กๆมีใครบ้างคะ สังคมของเด็กๆก็จะมีเพื่อน มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา และก็คุณยายใช่ไหมคะ ถ้าเด็กอยู่ในโรงเรียนสังคมของเด็กก็จะมีคุณครูเพิ่มด้วย และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักวิธีการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในสังคม เด็กๆอยากรู้จักหรือยังคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้จักแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเด็กอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็จะต้องเคารพและก็เชื่อฟังแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ ถ้าเด็กอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆก็จะต้องรู้จักรักแล้วก็แบ่งปันสิ่งของกับเพื่อนด้วยนะคะ รู้จักการรอคอยลำดับก่อนและหลังค่ะ ไม่แย่งของเล่นและก็ไม่ปาสิ่งของใส่เพื่อนนะคะ ก่อนจากกันนั่นเคยแบบฝึกหัดวิชาพัฒนาอัจฉริยะ Qs ค่ะ หน้าที่ สิบสอง นะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขแทนจำนวนคนให้สัมพันธ์กับเครื่องเล่นค่ะ ต่อมาหน้าที่ สิบสาม นะคะ เขียนเครื่องถูกในวงกลมของภาพการปฏิบัติต้นที่เหมาะสมค่ะ ต่อมาหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ฟังข้อความจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็วงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นตอบค่ะ ต่อมาหน้าที่ สิบห้า นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างของภาพที่แสดงถึงความรับผิดชอบหลังจากใช้อุปกรณ์เสร็จค่ะ ต่อมาหน้าที่ สิบหก นะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่หายไปให้สัมพันธ์กับภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนก็จะเป็นเด็กกำลังเล่นน้ำทะเลค่ะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความและก็ร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับของเล่นจากธรรมชาติให้เด็กฟังนะคะ จะเป็นต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ ว่าสามารถผลิต ของเล่นอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ให้เด็กระบายสีภาพต้นกล้วย และก็ต้นมะพร้าวเขียนวงกลมล้อมรอบภาพของเล่นให้สัมพันธ์กันค่ะต่อมาแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบหก นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่านี่คือผลไม้ชนิดใด ให้เด็กๆนะคะ ต่อเติมภาพให้สมบูรณ์แบบแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฟังข้อความจากคู่ครองนะคะ แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ ต่อมาแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ สังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่หายไปค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นพาผึ้งไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ค่ะ สำหรับวิชาพัฒนาอัจฉริยะ Qs นะคะ คุณครูจะให้การบ้านเด็กค่อนข้างที่จะหลายหน้าเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละแผ่นเนี่ยจะได้เขียนไม่เยอะนะคะ จะได้เขียนอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ คุณครูก็เลยให้เด็กเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆค่อยๆทยอยทำเนาะวันละ สองสาม แผ่นนะคะ คุณครูนะคะเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครอง แล้วก็เด็กๆสู้ๆในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอบคุณค่ะ